สวัสดีครับท่านสมาชิก มัวแต่ <coughs> ครบว่าจะลงให้แต่เช้าแล้วครับพอดียุ่งยุ่งอยู่ครับนะ ยุ่งยุ่งอยู่ก็ ช่วยเขาอยู่นะครับนะมาสรุปเลยนะครับมาสรุปเลยโค้งสุดท้ายนะครับนะ ขอให้ถูกนะครับนะ ตามชายแดนก็ มีข่าวล่าสุดนะครับก็ อย่างว่านะครับ เอาข่าวก็บางทีก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรากำลังได้เปรียบเขมรมันฉลาดนะครับนะฉลาดมันกลัวสู้ไม่ได้มันโทรไปหาไอ้ ไอ้กันเลยนะครับมันจะสู้ไม่ได้เราจะอันนี้อยู่แล้ว อ่าปราสาทตาควายเรายังยึดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวปราสาทจะเป็นของเขมรอยู่นะครับแต่รอบๆเรายึดได้หมดก็ กินพื้นที่จากที่เขมรครองนะครับนะของเรา มีที่เดียวที่อื่นได้เรียบนะครับนะ ข่าวล่าสุดนะครับก็ไปพึ่ง ไปศูนย์มานะครับศูนย์อพยพมาอะไรก็ไปของไปแจกตลอดนะครับ นะ จากเราแนวหลังก็เติมแนวหน้านะครับถ้าไม่หยุดก่อนเราได้เปรียบกำลังได้เปรียบเต็มที่แล้วนะครับนะ ไอ้มัน ให้การมายุ่งก่อนนะครับอย่างนั้นเราก็ไป ถล่มเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับนะก็ ไม่อยากให้สูญเสียทั้งสองฝ่ายเขมรเขาปิดข่าวนะครับเสียเยอะนะครับเสียเยอะนะไม่ได้เสียน้อยๆนะ <coughs> หลายพันคนนะเขมรนะครับ <coughs> ไม่ใช่ร้อยสองร้อยนะครับ เสียเยอะแต่เขาปิดข่าวนะครับ ขอ กำลังใจทหารกล้าทุกท่านที่พลีชีพเพื่อชาตินะครับก็หลายนายเหมือนกันนะครับ <coughs> นะครับก็ต่างคนต่างมีอาวุธมันต้องสูญเสียอยู่แล้วนะครับนะแต่ของเราน้อยที่สุดแล้วนะครับเนี่ย นะถือว่าน้อยที่สุดของเขาเยอะมาก <coughs> เยอะมากนะครับ เขาไม่ออกข่าวเฉยๆนะครับ <coughs> อ้าวก่อนอื่นนะครับมาโค้งสุดท้ายแล้วคำเตือนเช่นเคยนะครับเอาหวยก่อนเอาโชคเอาลาภนะครับนะเพื่อจะได้ไปให้แนวหน้ามีโชคมีลาภนะครับ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นเมื่อเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะอ้าวเป็นกำลังใจทหารแนวหน้าทุกท่านนะครับขอให้โชคให้ลาภด้วยบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้นะครับนะขอให้ ปังๆวันนี้ด้วยเถิดนะครับ <coughs> นี่เสนอไปแล้วครับอันนี้คือเสนอไปแล้วนะครับที่ว่าศูนย์นี้กับศูนย์นี้ชนลงไปตัวนี้นะครับนะเป็นหลักหน่วยหกว่าจะมาไหมอ่า อันนี้ก็ ตัวเดียวมาตัวเดียวก็คือสูตรวิ่งนะครับอย่างละตัวอย่างละสูตรนะครับก็เสนอไปบอกสูตรไปแล้วได้สามศูนย์ห้านะครับตัวเด่นนะไม่ได้ว่าจะมาอย่างนี้นะครับมันเป็นเนินตาควายพอดีเลยเนินตาควายนะที่เรา ปักหลักอะไรเนี่ยนะที่จะเอา เพราะว่าปราสาทมันที่ต่ำนะครับถ้าใครไปเที่ยวรู้ดีมันจะเป็นที่ต่ำเนินเนินสามห้าศูนย์มันจะอยู่ที่สูงเราพยายามจะเอาจุดที่สูงได้เปรียบนะครับนะที่ต่ำเราไม่ไม่ยึดไว้นะครับเพราะที่ต่ำมันเสียเปรียบไงที่ทหารจะบุกก็คือจะไปเอาเนินสามห้าศูนย์นะครับนะ นะครับนี่ อาจารย์ให้ตั้งหลายวันแล้วสามห้าศูนย์นี่ <laughs> ก่อนจะเกิดสงครามเลยนะครับนี่นี่เกิดสู้รบเนี่ยเนี่ยนี่ถ้าชอบชุดนี้ก็จัดไปนะครับถ้าชอบชุดนี้ก็จัดไปนะครับนี่มาสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ มาสรุปอันนี้ชุดเดียวมาชุดเดียวนี่คือตัวนี้นะ ชุดเดียวคือชุดเดียวนี่ถ้าคันเข้ามาใหม่นะครับ สูตรมีสูตรหมดนะครับนะมีสูตรทุกสูตรมีหมดแต่มันจะเดินต่อไหมก็ดูงวดนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้รู้นะครับ งวดนี้ก็ชุดเดียวตรงๆชุดเดียวตรงๆนะครับ อันนี้ตรงๆ อันนี้ก็ตรงๆ อันนี้ก็ตรงๆอันนี้ตรงๆอันนี้ตรงๆอันนี้ตรงๆ เดินมาหลายงวดเหมือนกันครับก็งวดนี้มันจะเดินต่อให้เราไหมก็คอยติดตามชมกันแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าเก้างวดงวดนี้ สี่สิบนะครับขอให้เดินต่อเด้อนะครับขอให้เดินต่อให้พี่น้องจะได้มีโชคมีลาภมี เงินทอง ส่งแน่หน้าก็ยังตึงอยู่นะครับยังไม่ยังไม่ไม่หยุดหรือว่าจะอยากเข้าพื้นที่นะครับทางการยังไม่ได้นี่นะครับที่บ้านผมก็ยังเยอะแยะเลยนะครับยังเยอะแยะเลยครับ ผู้อพยพนะยังอย่าเพิ่งกลับนะครับให้ให้ทางการเขาประกาศก่อนนะครับอย่าไม่ยังตกลงกันยังไม่ได้นะครับตกลงกันยังไม่ได้ครับ นะครับนะรอให้เรียบร้อยก่อนนะครับรอให้เรียบร้อยก่อนอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับยังไม่เรียบร้อยนะท่านพี่น้อง เอ่อริมชายแดน ที่ชายแดนของเรานะครับนะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับนะทนไว้นิดหน่อยนะครับอดทนนิดหน่อยทหารยิ่งทนกว่าเราอีก สามสี่วันห้าวันยังไม่อาบน้ำเลยนะครับนะ นี่ครับชอบชุดนี้ก็ จัดไปนะครับชอบชุดนี้ก็จัดไปห้าสามหกห้าสามหกนะครับนะชุดนี้นะครับนะ เอ่อ ห้าสามหก ก็มีนะชุด ชุดนี้ก็มีนะสามหกมีนะครับนี่มีไอ้ที่ว่าเก้าชุดตรงๆนี่คือชุดนี้เก้าชุดตรงๆบนนะครับเก้าชุดตรงๆเก้าชุดตรงๆก็คือมาจากชุดนี้นะครับมาจากชุดนี้นะครับเข้าใจตามนี้ด้วยอันนี้สิบอันนี้หน่วยนะครับนี่หลักสิบนี่หลักหน่วยนี่มาชุดนี้ดิชุดพระเอกล่าสุดนะครับ นะถ้าจะบอกสูตรก็ เดี๋ยวก็ ก็ชุดตัวหกตัวเดียวก็คือให้ดูนะครับที่ว่าชนออกมาอันนี้ก็ชนออกมาหมดนะครับชนออกมาไม่ได้ตัวเดียวอย่างนี้ครับเลยจับมาใส่กันเลยอันนี้ว่ามันจะเข้ากับชุดนี้ไหมเออมันเดินแต่งวดมันเดินต่ำกว่างวดหนึ่งนะครับ น้อยกว่างวดหนึ่งนี่งวดนี้ได้หกสามอันนี้นี่ได้หกสามตรงกันนะครับอันนี้ศูนย์สามอันนี้ศูนย์สามไอ้นี่ศูนย์เก้าโทษทีศูนย์เก้าตรงกันเจ็ดสามไอ้เจ็ดเก้าก็ตรงกันศูนย์ศูนย์ก็ตรงกันนะครับตรงกันมาทุกงวดนะครับนะมางวดนี้เห็นไหมสามหกงวดนี้ก็สามหก นี่มันตรงกันอันนี้มีสามอันนี้มีหกมีหกนะครับแล้วมาเข้ากับชุดนี้ด้วยนะท่านจะพิก มาเข้าที่อาจารย์ให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่ชุดนี้ นี่ชุดนี้นี่ หน้าวัดนะครับนะชุดเดียวนะผิดถูกจะว่ากันนี่มันได้ชุดเดียวจริงๆคือชุดนี้สรุปให้เลยนะครับเพราะว่าดูหลายแม่หลายหมุนวันนี้อีกเก้าชุด ไอ้ชุดเดียวชุดนี้มันมาตรงไอ้ตัวนี้สามตัวนี้ มันลงเอยกันหมดเลยนะครับนะว่าจะเข้าไม่เข้าก็ดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะสอบผ่านไหมผิดถูกก็ถ้าถูกก็ดีใจถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะครับอันนี้คือสูตรนะเราไม่ใช่ นั่งทางในอะไรคือสูตรล้วนๆเลยว่างั้นเถอะถ้าชอบก็ลองดูครับนี่สูตรนี้ นี่เก้าชุด นะเก้าชุดตรงๆนี่ก็เก้าชุดตรงๆนี่ นะนี่ถ้าครั้งนี่สรุปให้แล้วก็คือชุดเดียวนี่นะครับสรุปให้แล้วนะนี่ ห้าสามหกมั่นใจชุดนี้ข้างล่างอ้าวข้างล่างนะครับข้างล่างนี่ ไม่มีเปลี่ยนใจนะครับนะดึงออกมาจากสี่ชุดให้เหลือสองชุด ฟันตัวเดียวคือเก้านะครับเก้าสองเก้าสามล่างนะถ้าใครกับกันบนไว้ก็ได้นะครับนี่นะครับนะนี่สรุปให้แล้วนะครับสรุปให้แล้วนะครับนะสรุปให้แล้วบน นี่ชุดเดียวไม่เปลี่ยนใจนะครับห้าสามหกแต่สายด่วนจะได้พรุ่งนี้แปดโมงเช้านะโปรดทราบตามนี้ด้วยครับสายด่วนในไลน์เท่านั้นนะครับสายด่วนนะ สายด่วนเข้ามาแล้วห้างวดติดนะพ่อแม่พี่น้องนะอ่าเข้าเจาะ <coughs> สองงวดนะครับแล้วเข้าแตก งวดสามตัวแต่วิ่งเข้าสี่งวดนะครับนะอ่าเราพูดความจริงเราไม่เอาความเท็จแบบกัมพูชามาพูดนะ <laughs> เอาเอาคำโกหกเพราะว่าหัวหน้าแก๊งก็คือคอเซ็นเตอร์นั่นเองคอเซ็นเตอร์ทั้งประเทศนะครับอย่าไปเชื่อมันจะพูดอะไรอย่าไปเชื่อนะครับ คอเซ็นเตอร์นะครับเป็นเมืองคอเซ็นเตอร์เมืองหลอกลวงนะครับไม่มีพูดพูดความจริงนะของเรานี่ ถูกก็ถูกผิดก็พูดผิดไปเลยนะนี่นี่ล่างสองชุดจาก นี่ จากจากแปดชุดให้เหลือ สองชุดนะอันนี้ก็วัดไปเลยชุดเดียวนะครับนะถ้าชอบก็ชุดเดียวก็ ไปเลยนะข้างล่างสองชุดนะเอ่อ ข้างบนชุดเดียวนะชอบก็เอาไปเลยชอบไหมชอบไหมก็เอาไปเลยนะครับ นี่นะครับนี่นี่อันนี้ก็ชุดเดียวนี่นี่ชุดเดียว อันนี้เก้าชุดที่ว่านี่ถ้าชอบก็ลองดูนะครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับนะพรุ่งนี้ขอให้มันหมานเด้อพรุ่งนี้ถ้าใครรอสายด่วนก็ทางไลน์นะครับนะทางไลน์รอได้เลยแปดโมงเช้านะครับนะแปดโมงเช้าทางห้อง วี พี ได้ก่อนเพื่อนนะครับนะอาจจะเป็นเจ็ดโมงครึ่งก็ได้นะครับนะ รอรับเลยอย่างช้านะครับในกลุ่มไลน์ธรรมดาอย่างช้าก็เก้าโมงนะ จะให้ทางไลน์ วี ไอ พี ก่อนแปดโมงนะครับพรุ่งนี้นะสายด่วนจะมาลุ้นงวดที่หกนะมาลุ้นงวดที่หกว่าจะเข้าต่อเนื่องไหมลุ้นงวดที่หกนะครับเข้ามาแล้วห้างวดติดนะครับสายด่วนนะขอให้โชคดีมีชัยครับอาจจะชอบชอบชุดนี้ก็ชุดเดียวนะครับนะถ้าชอบชุดนี้นี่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 ล่างอันนี้ล่างอันนี้บนนะอันนี้บนนะอันนี้ล่างนะอันนี้นี่อันนี้ล่างดีแล้วงงนี่นะครับ อันนี้บน นะ <coughs> อันนี้บนนี่นี่นี่สามตัวอันนี้ล่างสองตัวนี้นะขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ